ขนาดเป็นทาซานขนาดนั้น
ก้อยขมค่ะ ก้อยขม ในร้านอร่อยไทยนะคะ ที่เซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก ฟลอริดานะคะ มาฮอดนี่ก็บ่แล้ว อาหารบ้านเฮาเด้อพี่น้องเอ้ย เพิ่นบอกว่าอาหารลาวอยู่ในร้านนี้ อาหารลาว อาหารอีสานเฮาแบบแซ่บที่สุด
อันนี้ของลุงมันเป็นเงินสดอะค่ะ
ถ้ายังบ่เชื่อนะคะ ถ้ายังบ่ทันได้กิน ขมอ่ำลำ
ยำแซลมอน
ขมดี ก่อนไปซาวด์เช็คนะคะ เดี๋ยวคืนนี้เจอกันนะคะ ที่ลาวอาร์ต เซนต์ปีเตอร์สเบิร์ก ฟลอริดาค่ะ